บ่มีไผรู้เรื่องราวทั้งหมดในชีวิตของเฮาได้มากไปกับตัวเฮาเอง ดีบ่ดีไหวหรือบ่ไหว คนที่ให้คำตอบได้ดีที่สุดคือตัวเฮาเอง อย่าไปคาดหวังอีหยังกับชีวิตหลาย เพราะสักมื้อเฮาก็ต้องตาย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า หลังจากไปเลาะไปเล่นมาแล้วนะคะ ก็ต้องกลับมาเฮ็ดแนวกินให้ผู้เฒ่าอยู่เรือนกินนะคะก็เปิดตู้เย็นหาต่อหาไงได้ก็ได้เป็นกะทินะคะพริกแกงกับไก่อยู่น่องหนึงนี่ล่ะค่ะก็ว่าสิแกงเผ็ดให้เรากินอีกคือเก่าล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ากะทิมื้อนี้ก็จะใส่เป็นกะทิกล่องเด้อค่ะเราก็จะได้ทำการค้างหม้อนะคะ แล้วก็เคี่ยวกะทินะให้มันแตกมันคือเก่าล่ะค่ะ หลังจากเคี่ยวกะทิที่แตกมันแล้วจะใส่พริกแกงลงไปเด้อค่ะ ผัดพริกแกงให้มันเกิดความหอมก่อนนะคะ เอาแบบว่าให้มันเป็นสีแดงๆเกรียมๆจักหน่อยเด้อค่ะ หลังจากที่ใส่พริกแกงแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปจนกว่ามันสิไหม้ว่าซั่นบ่แม่นค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะให้มันเกิดความหอมสีออกแดงๆแก่ๆจักหน่อยเด้อค่ะแล้วจั่งเราจั่งมาใส่ไก่ลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ไก่ที่เราสับไว้ลงไปนะคะ ตอนโคโลเคเลก็เฮ็ดไปโลดค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า หลังจากผัดไก่ไปให้มันสะดุ้งนิดนึงนะคะแล้วก็ทำการปรุงลงไปนะคะ ใส่ผงนัวของเฮาลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยซอสหอยนะคะซีอิ๊วขาวเกลือนะคะ น้ำตาลนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ผัดไปอีกสักครู่นะคะ ที่ใส่ตอนที่ไก่ยังบ่สุกเพราะว่าเครื่องปรุงมันจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อไก่เด้อค่ะเออบ่แม่นหยังดอกค่ะขี้คร้านค่ะ หลังจากนั้นก็ผัดผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดผัดไปให้มันแบบไก่เกือบสุกแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเราจังมาใส่ผักที่เราได้เตรียมไว้นะคะ มื้อนี้เราจะใส่เป็นหน่อไม้นะคะหน่อไม้ต้มนะคะ หน่อไม้ต้มเอามาแต่ไสติเอามาแต่โคกหนองนานะคะบ่แม่นค่ะซื้อเขามาเขาเจ้าต้มให้เรียบร้อยเลยค่ะ แต่ว่าหน่อไม้มื้อนี้บ่ประสบความสำเร็จปานใดนะเพิ่นต้มบ่จืดค่ะขมขมค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าก็เลยเอามาล้างน้ำก่อนนะคะคันว่าจะเอามาต้มอีกเจ้าของก็คือขี้คร้านซะละก็เลยแกงแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ผัดผัดลงไปนะคะต้มไว้สักครู่กะว่าไก่มันสุกเปื่อยดีนะคะก็จั่งตามด้วยโหระพาใบมะกรูดนะคะ ตามลงไปนะคะ แกงเผ็ดต้องใส่ใบมะกรูดนะคะถ้าไม่มีใบมะกรูดมันบ่หอมเด้อค่ะ มื้อนี้ข้อยก็บ่ได้แกงหลายดอกค่ะ แกงนิดนึงนะคะจักสองสามจานนี่แหละค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่กะทิที่เหลือลงไปนะคะ มื้อนี้มันน้อยนะคะ แต่ว่าเน้นคุณภาพเรื่องของกะทิความมันนะคะแล้วก็ความอร่อยแล้วก็ความเข้มค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าพี่น้องเห็นคือข่อยบ่ค่ะอย่าอย่าปากเด้อค่ะนี่ล่ะวิธีของคนขี้คร้านเด้อใบโหระพาใส่สุดท้ายหมู่นะคะ หลังจากนั้นทิ่มลงไปก็ต้องฟ้าวกบมันเลยนะคะบ่ซั้นใบโหระพาสีดำเด้อค่ะ ต้องเอาน้ำแกงกบกบมันคนคนจักหน่อยนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดฝาปิดแก๊สนะคะแล้วก็รับประทานได้ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าแกงเผ็ดมื้อนี้เข้มเข้มค่ะ เฮ้ยบางคนก็สิคิดเนาะว่าเฮ็ดเข้มปานนี้ยังมาเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งอยู่ติ <laughs> เข้มปานใดก็กินคือเก่าล่ะค่ะ อยากบอกว่าอุตส่าห์เบิ่งเอาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า แกงแล้วแล้วก็ย่างสบายใจเฉียบละค่ะเพราะว่าเฮ็ดแนวกินตอนแลงแล้วแล้วนะคะบ่ต้องยากนะคะ ส่วนใหญ่ตอนเช้าบ่ได้เฮ็ดดอกค่ะเพราะว่าตื่นบ่ทันเพิ่นนะก็เลยต้องเฮ็ดให้เพิ่นกินยามแลงเอาเด้อค่ะ